สวัสดีค่ะแม่ EP นี้นะคะ หนูจะมาแนะนำในเรื่องของการใช้เอฟเฟกต์เบื้องต้น แล้วก็มาทำความรู้จัก TikTok เบื้องต้นนะคะ แต่หนูต้องบอกก่อนว่านะคะ คอร์สนี้หนูจะไม่ให้แม่เน้นการทำฟิลเตอร์หรือว่าเน้นการทำเอฟเฟกต์จาก TikTok เลย เพราะว่าถ้าเราทำเอฟเฟกต์จาก TikTok เนี่ยหนูการันตีเลยว่าดังยากมาก เพราะว่ามันจะซ้ำกับของคนอื่น และการทำภาพหรือว่าการอัดคลิปจาก TikTok เลยทีเดียวเนี่ยคุณภาพของมันจะไม่คมชัดมาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคลิปนี้ถือเป็นการสอนแบบ ขั้นพื้นฐาน แต่เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะคะ หนูจะสอนแบบสิ่งที่หนูทำแล้วโด่งดัง สิ่งที่ช่องดาราออนไลน์ทำแล้วโด่งดังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาขั้นพื้นฐานไปก่อนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขั้นพื้นฐานนะคะ ขออนุญาตแนะนำขั้นพื้นฐาน ปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มบวก ปุ่มบวกเนี่ยก็คือเราจะใช้ในการอัดคลิป ซึ่ง ถ้าเรามีผู้ติดตามนะคะไม่ถึง 1,000 คน เวลาในการอัดคลิปของเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 60 วินาที แล้วก็ 15 วินาที ซึ่งถ้าแม่มีคนติดตามยังไม่ถึง 1,000 คลิปที่มีประสิทธิภาพสูงสุด หนูแนะนำเลยว่าให้อัดคลิป 15 วินาทีนะคะ 15 วินาทีสำหรับคนที่มีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนนะอ่ะปุ่มนี้ค่ะคุณแม่ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มพลิกก็คือปุ่ม พลิกหน้าพลิกหลังนะคะ จะถ่ายหน้าจะถ่ายข้างหลังเนาะ ส่วนปุ่มนี้ก็คือความเร็ว แม่สามารถเพิ่ม speed หรือว่าลด speed ในการทำคลิปวิดีโอของเราได้เลย และปุ่มนี้ก็คือ ฟิลเตอร์ค่ะคุณแม่ ฟิลเตอร์ก็คือ การถ่ายภาพที่ทำให้หน้าของเราเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวให้ดูฟิลเตอร์ เรามาลองเล่นกันเลยนะคะ ฟิลเตอร์ปุ๊บนะคะ หันกล้องนิดนึงปุ๊บนะคะ พอใช้ฟิลเตอร์เนี่ยคือหน้าเราจะสวยขึ้นว่างั้นเถอะนะคะ ก็คุณแม่ก็สามารถเลือกได้เลย แต่แม่ไม่ต้องกลัวนะ ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็คือเราเรียนคอร์สนี้หนูจะไม่ให้แม่ เน้นใช้ฟิลเตอร์ใน TikTok เพราะหนูจะสอนแม่ใช้ฟิลเตอร์ในที่อื่นและสวยมากขอบอกนะคะ อันนี้แนะนำเฉยๆเนาะอ่ะปุ่มต่อไปปุ่มนี้ค่ะคุณแม่ก็คือในเรื่องของการแต่งหน้าสวยนะคะ เราสามารถทำให้ผิวของเราเนียนได้นะคะ รูปร่างของเราสวยได้ตาใหญ่จมูกโด่งคือเราสามารถทำได้ไม่ต้องไปถึงเกาหลี เราสามารถทำศัลยกรรมบนหน้า TikTok ได้เลยนะคะ แต่เหมือนเดิมก็คือไม่แนะนำนะคะ แต่นี่คือสอนให้รู้ไว้เฉยๆ <laughs> สอนทำไมไม่รู้ แต่อยากสอนให้รู้เฉยๆคุณแม่อ่ะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือการจับเวลานะคะ ก็เวลาเราอัดคนเดียวอย่างเงี้ยคุณแม่เราก็สามารถตั้งเวลาได้อ่ะสมมติอัดคนเดียวแบบนี้เนาะ ปุ๊บแล้วก็อัดเวลาก่อนพูดค่ะ 3 2 1แล้วก็อัดแล้วก็พูดได้เลยประมาณนี้เทือกๆนี้นะคะคุณแม่ นี่คือขั้นพื้นฐานของ TikTok หรือเราจะใส่เอฟเฟกต์นะคะ ใส่เอฟเฟกต์ปุ๊บนะคะ ใส่เอฟเฟกต์ที่กำลังมาแรงอะไรพวกเนี้ยเทือกๆเนี้ยคุณแม่ ซึ่งหนูบอกเลยว่าหนูไม่แนะนำทั้งหมดเลย แต่บอกไว้เพื่อรู้บอกไว้เพื่อรู้แต่หนูไม่แนะนำเลยแม่ เพราะแม่สังเกตสิช่องดาราออนไลน์ หรือแม้กระทั่งช่องครูแจ๋มไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้เลยเทือกๆนี้ไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ อ่ะอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำนะคะ อันนี้คือน้องใช้ ที่น้องใช้จริง ๆนะคะสำหรับ TikTok ของน้องที่น้องใช้จริง ๆ เลยนะ ก็คือในเรื่องของการนะคะ ปรับแต่งคลิป อ่ะเราสามารถนะคะ ตัดคลิปออกได้ยืดหดยืดหด ตัดคลิปจะตัดข้างหน้าหรือว่าตัดข้างหลังนะคะ ถ้าตัดข้างหน้าก็เลื่อนข้างหน้า ตัดข้างหลังก็คือเลื่อนข้างหลังอ่ะอันนี้คือการตัดคลิป นะคะ อันนี้คือการตัดคลิปเนาะ ปึ๊บรู้ไว้ใช่ว่าแม่ใส่บาแบกหามอ่ะ คราวนี้ก็ได้คลิปที่ต้องการก็กดบันทึกได้นะคะ ปรับแต่งคลิปนะคะอ่ะสิ่งที่น้องใช้อันนี้คือใช้จริงใช้อยู่ก็คือในเรื่องของการทำเอฟเฟกต์ตรงนี้ ซึ่งการทำเอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ จะเลือกใส่หมอกควันนะคะ ถ้าคุณแม่จะใช้คุณแม่ก็กดค้างไว้เลยค่ะ ใส่หมอกควัน กดค้างนะคะ ถ้าไม่เอาก็คือกดย้อนกลับ ปึ๊บ อันนี้คุณแม่ไปลองเล่นดูนะ จะใส่หัวใจ ใส่แสงสีเสียง ใส่แสงสีโน่นนั่นนี่ก็ว่าไปคุณแม่ไปลองเล่นดูนะคะ แต่ที่น้องใช้บ่อยมากก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือขยับเข้าขยับออกหรือ1 2 3อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือใช้บ่อยอยู่นะคะ อันนี้ใช้บ่อยอยู่คุณแม่ คุณแม่ลองเลื่อนเล่นดูนะ ซูมเข้าซูมออก อันเนี้ยเล่นบ่อยอยู่ เนี่ยกลุ่มเนี้ยคือน้องเล่นอยู่นะแม่ ปึ๊บอะไรพวกนี้ก็คือเล่นอยู่ และอีกอันหนึ่งที่น้องเล่นบ่อยมากก็คือเวลา นะคะ เวลาอันนี้เราสามารถเล่นซ้ำก็ได้ ก็คือทำให้แบบซ้ำๆอ่ะ3 ครั้ง อันนี้ก็เล่นอยู่ หรืออีกตัวหนึ่งที่เล่นกับทุกคลิปเลยก็คือ slow motion ซึ่ง slow motion เราก็ยืดหดได้คุณแม่ จะให้มัน slow motion ช่วงไหนเราก็สามารถยืดหดได้คุณแม่โอเคไหม มาแม่จ๋าได้คลิปแล้วนะคะ ได้คลิปที่ไม่เกิน1 นาทีแล้วนะคะ คราวนี้กดถัดไป ปึ๊บ หนูอยากให้เขา slow motion นะคะ หนูก็ไปกดคำว่าเอฟเฟกคุณแม่ ซึ่งเอฟเฟกตัวนี้อย่างที่หนูบอกว่ามันมีเยอะมาก คุณแม่ลองเลื่อนเล่นดู แต่เอฟเฟกที่หนูใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยหนูเล่นบ่อยแม่ เนี่ยไอแบบเนี้ยเล่นบ่อย อันนี้ก็เล่นบ่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หนูเล่นบ่อยก็คือเวลา หนูชอบให้มัน slow motion เวลาเศร้าๆอะไรเงี้ย เราก็สามารถกดให้มัน slow motion แล้วก็เลือกระยะเวลาให้ slow motion ได้ เอาแม่ดูนะ อันนี้ไม่ slow เนี่ยพอ slow มันก็จะแบบ ช้าๆหน่อย นะคะ โอเคนะคะ พอใจแล้วก็สามารถกดบันทึกแล้วก็ นะคะ เก็บไว้แล้วก็ลงได้เลยนะคะ เดี๋ยว EP ถัดไปเราจะมาในเรื่องของการใส่เพลงแล้วก็การใส่เสียงกันดีกว่านะคะ